สวัสดี ลูกๆชั้นป .6 ทุกคนนะครับ ชั่วโมงนี้เป็น วิชาคณิตศาสตร์นะครับ จะอยู่ในเรื่องของการบวกเศษส่วนและจำนวนคละชั่วโมงที่ 2 ซึ่งเนื้อหาจะแตกต่างจากชั่วโมงแรกอย่างไร เดี๋ยวไปดู กันนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแสดงวิธีการบวกเศษส่วนและจำนวนคละ ที่มี 3 จำนวนนะครับ ลูกดูให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะเป็นประโยชน์กับลูกในการทำแบบฝึกหัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกเลื่อนคลิปไปข้างหน้า เลื่อนไปข้างหน้า เลื่อนไปข้างหน้า โดยที่ไม่ได้สนใจรายละเอียด ที่ครูจะ นำเสนอให้ลูกได้เรียนรู้นะครับ ลูกก็จะทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูวิธีนี้นะครับ มีอยู่ 3 จำนวนนะครับ ภายในวงเล็บนะครับเศษ2ส่วน3บวกเศษ8ส่วน9แล้วก็บวกด้วยเศษ4ส่วน5เศษ4ส่วน15เท่ากับอะไรนะครับ จากการที่ลูกเรียนการหาครนมาแล้วนะครับ ซึ่งแตกต่างจากน้องป .5 นะครับ น้องป .5 แค่ 2 จำนวนนะครับ แต่ว่าลูกเรียนเนี่ย3จำนวนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูกเอามาใช้ประโยชน์ได้เลยครับ หาครนของ 3 9 แล้วก็ 15 จะใช้วิธีการ ตั้งหารก็ได้ครับ หรือวิธีการแยกตัวประกอบก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นวิธีการแยกตัวประกอบนะครับ 3 ก็แยกได้เป็น1คูณ3 9 3คูณ3 15 3คูณ5ดูที่ซ้ำกันทั้ง 3 จำนวนนะครับ ก็จะเป็น 3 ซ้ำกันแค่ 2 จำนวนมีไหมครับ ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นครน นะครับ หรือว่าบอกว่าทำส่วน ให้เท่ากับ นะครับ หรือว่าครนนั่นเอง ตัวที่ซ้ำกันก็คือ 3 คูณด้วย เอาตัวที่เหลือครับ1คูณ3คูณ5 3คูณ3เป็น9 9 5 45เพราะฉะนั้นทำส่วนให้เท่ากับ45ครับลูกครับ เปลี่ยนเลยถ้างั้นเปลี่ยนเลยนะครับ เศษ2ส่วน3บวก8ส่วน9บวกด้วย4ส่วน15 ลูกดูตัวแรก2ส่วน3 3คูณจำนวนอะไรได้45ครับเพราะว่าเราต้องการทำส่วนให้เท่ากับ45 3คูณ15 2ก็คูณด้วย15 9 5 45 8คูณ5 15คูณ3 4คูณ3เพราะฉะนั้นในวงเล็บนะครับก็จะได้เป็น เท่าไหร่ครับในวงเล็บก็ได้เป็น30ส่วน45บวกด้วย40ส่วน45แล้วก็บวกด้วย4 3 12 12ส่วน45เห็นไหมครับบวกรวดเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นในวงเล็บก็จะได้เป็น70ส่วน45บวกด้วย12ส่วน45ในวงเล็บนะครับ จะได้ตัวนี้นะครับในวงเล็บจะได้ตัวนี้70นะครับส่วน45บวกอีกครับ70บวก12เป็น82ส่วน45 82ส่วน45มีจำนวนใด เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ ตรวจสอบเศษส่วนอย่างต่ำครับเป็นอย่างต่ำหรือยัง จำนวนใดบ้าง หารด้วย82กับ45ได้ลงตัว ถ้าลูกยังตัดไม่คล่องลูกแยกก็ได้ครับแยกออกมานะครับ82เป็นจำนวนคี่นะครับ2หารลงตัว2 4 8 2 1 2 41แยกไม่ได้แล้วนะครับ ข้อ2คูณด้วย41 45แยกเป็น3คูณ3คูณ5ไม่มีตัวตัดได้แล้วแสดงว่า82ส่วน45เป็นอย่างต่ำแล้วนะครับก็ ตอบแบบนี้ไม่ได้จะต้องตอบเป็น จำนวนคละนะครับ45 1 45ถ้า45คูณ2เป็น90เพราะฉะนั้น45 1 45เหลือเศษเท่าไหร่ครับ12 7 12ลบ5 7นะครับ7ลบ4เป็น3ก็จะได้แล้วครับ เศษเป็น37นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบครับ1เศษ37ส่วน45เห็นไหมครับชั่วโมงนี้จะแตกต่างจากชั่วโมงที่แล้วตรงไหนครับลูก ตรงที่เราหาคอรนอ ทั้ง3จำนวนเลยนะครับหาคอรนอ ทั้ง3จำนวน นะครับแล้วก็ทำส่วนให้เท่ากัน ทำส่วนให้เท่ากันทั้ง3จำนวนเลย นะครับทีเดียวเลยแล้วก็ค่อยมาบวกกัน แล้วก็ค่อยมาบวกกันนะครับ ได้ไหมครับ เดี๋ยวดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ข้อที่2นะครับเศษ1ส่วน4บวกด้วยเศษ5ส่วน6วงเล็บ3เศษ1ส่วน10ได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นหาโคโรนอของ4แล้วก็6แล้วก็10ในการทำแบบฝึกหัดการหาโคโรนอเนี่ยลูกสามารถทำในกระดาษทดได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวในแบบฝึกหัดบรรทัดไม่พอนะครับ4เท่ากับ2คูณ2 6เท่ากับ2คูณ3 10เท่ากับ2คูณ5จำนวนที่ซ้ำกันเพราะเราต้องการหาโคโรนอนะครับ ทำส่วน ให้เท่ากัน วงเล็บหาโคโรนอนั่นเองนะครับ ก็คือ2นะครับที่ซ้ำกันทั้ง3บรรทัดนะครับก็คือ2แล้วก็ที่เหลือครับ2คูณ3คูณ5คูณยังไงให้เร็วครับลูก ลูกเอา2คูณ5ก่อนได้10จากนั้น2คูณ3เป็น6ได้เท่าไหร่ครับ6คูณ10เป็น60นะครับเพราะฉะนั้นทำส่วนให้เท่ากับ60เศษ1ส่วน4บวกด้วย เศษ5ส่วน6บวกด้วย3เศษ1ส่วน10เป็นเท่าไหร่3เศษ1ส่วน10 10คูณ3เป็น30บวก1เป็น31นะครับ ทีนี้ดู 4 คูณจำนวนอะไรได้ 60 4 คูณ 15 เพราะฉะนั้น 1 ก็คูณ 15 ด้วยนะครับ 6 คูณ 10 เพราะฉะนั้น 5 ก็คูณ 10 10 คูณ 6 31 ก็คูณ 6 นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวหน้าได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้เป็น 15 ส่วน 60 บวกด้วยในวงเล็บ 50 ส่วน 60 บวกด้วย 6 1 6 6 3 18จากนั้นบวกในวงเล็บครับ 15 ส่วน 60 บวกด้วย ในวงเล็บบวกได้เท่าไหร่ครับ ในวงเล็บบวกได้เท่าไหร่ครับ 50 บวกด้วย 186 ก็จะได้เป็น 236 ส่วน 60 นะครับ จากนั้น บวกด้วย 15 นะครับ ก็เป็น 251 ส่วน 60 ทีนี้เป็นเศษเกินนะครับ แต่ว่าอยากรู้ว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะครับ อยากรู้ว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ในการตรวจสอบเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ครูมีอีกวิธีหนึ่งก็คือลูกทำเป็นจำนวนคละก่อนได้เลยครับ ทำเป็นจำนวนคละก่อนได้เลย 251 หารด้วย 60 ครูเขียนรอไว้ก่อนนะครับ 60 60 คูณ 0 คูณ 0 60 คูณจำนวนอะไรได้ 251 6 4 24 นะครับ เพราะฉะนั้นลบกันเหลือเศษ 11 นะครับ 4 เศษ 11 ส่วน 60 เพราะในการตรวจสอบเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ลูกตรวจสอบเศษส่วนอย่างต่ำโดย นำ 11 ส่วน 60 มาตรวจสอบเศษส่วนอย่างต่ำครับ มีจำนวนใดที่หาร 11 กับหาร 60 ได้ลงตัวมีไหม ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบครับ 4 เศษ 11 ส่วน 60 นะครับ ตอบแล้วครับ จะแตกต่างจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ ตรงที่ว่าลูก หาครนทั้ง 3 จำนวนได้เลยนะครับ แล้วก็บวกกันรวดเดียวเลย เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดกันนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนะครับ จะอยู่ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป .6 หน้าที่ 49 นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ข้อที่ 5 ต่อจากแบบฝึกหัดที่แล้วนะครับ ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 แล้วก็ข้อที่ 7 นะครับ มีแค่ 3 ข้อนะครับ คงไม่เยอะจนเกินไป นะครับสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ ลูกขอให้ลูกตั้งใจเรียนนะครับ เป็นเด็กดีของผู้ปกครอง นะครับสำหรับชั่วโมงนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ